สวัสดีครับท่านผู้รับชมรับฟังทุกท่านครับเช้านี้ก็เป็นวันพุธที่ 27 กันยายน 2566 นะครับ เราก็มาพบกันเช่นเคยนะครับในรายการของกรมชลประทานโดยสำนักงานชลประทานที่ 7 พบประชาชนนะครับ ในอันดับแรกเลยนะครับผมก็จะมารายงานสถานีวัดน้ำท่า M7 ซึ่งเป็นสถานีวัดน้ำท่าที่สำคัญในจังหวัดอุบลราชธานีเรานะครับ ครับเช้าวันนี้นะครับที่สถานีวัดน้ำท่า M7 อยู่ที่ระดับบวก 112.44 เมตรรทกนะครับ ก็ขึ้นจากเมื่อวานมา 15 เซนติเมตรนะครับจากเมื่อวานเวลา 6 โมงเช้านะครับ มีอัตราการไหลอยู่ที่ 2,554 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที หรือไหลผ่านตัวจังหวัดอุบลเรานะครับถึง 221 ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวันเลยนะครับ ส่วนสำหรับแม่น้ำมูลที่เราระบายลงสู่แม่น้ำโขงผ่านทางเขื่อนปากมูลนะครับเช้าวันนี้ที่เขื่อนปากมูลอยู่ที่ระดับบวก 101 นะครับ เมตรรทกมีอัตราการระบายลงสู่แม่น้ำโขงในอัตรา 3,277 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะครับหรือ 283 ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวันเลยนะครับ ครับและช่วงนี้นะครับ ตามที่เมื่อ 2 วันก่อนหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงได้ พัฒนาตัวเองเป็นพายุดีเพรสชัน วันนี้นะครับก็ได้อ่อนกำลังลงมาเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำนะครับแล้วก็เคลื่อนตัวเข้าไปแล้วนะครับ ครับแล้วตามที่กรมอุตุนิยมวิทยานะครับได้ออกประกาศเตือนฉบับที่ 10 เมื่อเช้าวันนี้นะครับ หย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงนะครับได้ปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ ขณะที่ร่องมรสุมกำลังปานกลางพาดผ่านประเทศไทยตอนบนนะครับลักษณะเช่นนี้นะครับก็ยังทำให้ภาคอีสานเรายังมีฝนตกนะครับ ยังมีฝนตกหนักหลายพื้นที่นะครับซึ่งในวันที่ 27 28 เนี่ยนะครับ ไม่มีชื่อจังหวัดอุบลราชธานีแล้วนะครับซึ่งจะมีฝนตกหนักแต่จะไปปรากฏอีกครั้งหนึ่งในวันที่ 29 กันยายน 2566 นะครับ ครับและสืบเนื่องจากเมื่อประมาณ 2-3 สัปดาห์ก่อนนะครับที่เกิดปริมาณฝนตกหนักบริเวณภาคอีสานตอนบนนะครับโดยเฉพาะแถวๆจังหวัดสกลนครนะครับทำให้มีปริมาณน้ำที่ไหลลงอ่างหนองหาน ในปริมาณมากนะครับและอ่างหนองหานต้องระบายลงสู่ลำน้ำก่ำซึ่งอยู่ในความรับผิดชอบของโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาน้ำก่ำสำนักงานชลประทานที่ 7 นะครับ ก็ได้เกิดพนังกั้นน้ำฝั่งขวาขาดตามที่ผมได้เคยได้รายงานไปนะครับและทางสำนักงานชลประทานที่ 7 ร่วมกับทางโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาน้ำก่ำก็ช่วยกันที่ดำเนินการเร่งดำเนินการปิดคันกั้นน้ำนะครับซึ่งปัจจุบันได้ดำเนินการปิดคันกั้นน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ทำให้พื้นที่ ที่น้ำบ่าไหลออกไปนะครับก็เริ่มลดลงแล้วนะครับ ครับแล้วก็ในเรื่องของการให้ความช่วยเหลือณปัจจุบันในของสำนักงานชลประทานที่7นะครับปัจจุบันเราก็ยังมีการติดตั้งเครื่องสูบน้ำนะครับที่บริเวณวัดเสนาวงศ์โดยบูรณาการร่วมกับทางป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดกับ ทรัพยากรน้ำนะครับโดยติดตั้งเครื่องสูบน้ำเพื่อสูบน้ำออกจากบริเวณด้านในนะครับลงสู่แม่น้ำมูลนะครับ ครับสำหรับเครื่องผลักดันน้ำนะครับปัจจุบันเนี่ยทางสำนักงานชลประทานที่7ได้นำไป สแตนบายไว้อยู่ที่บริเวณแก่งสะพือแล้วนะครับจากการตรวจ ติดตามสภาพความเร็วของน้ำเมื่อ2วันก่อนนะครับ ยังพบว่าความเร็วของน้ำในแม่น้ำมูลมีอัตราการไหลอยู่ที่ 1.2 เมตรต่อวินาทีนะครับยังมีความเร็วสูงมากดังนั้น ทางสำนักงานชลประทานที่7พิจารณาแล้วนะครับยังไม่ดำเนินการติดตั้งเพราะถ้าหากนำลงไปติดตั้งก็อาจจะเป็นการขวางทางน้ำได้นะครับ ครับและสำหรับวันนี้นะครับถ้าหากประชาชนท่านใดนะครับหรือหน่วยงานใดนะครับมีความต้องการให้ทางกรมชลประทานช่วยเหลือนะครับการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะครับสามารถติดต่อได้ที่โครงการชลประทานใกล้บ้านท่านหรือสายด่วนกรมชลประทาน 1460 นะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ